ไม่ได้ทุกคนนะผมจะทำการใช้ตีก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมสู้เลยคอซ่าไม่ไหวนะคือมันตีแรงกันเนาะมา Dragon Pulse เลยแล้วกันนะ ก่อนที่คุณผู้ชมจะไปดูเนี่ยก็อย่าลืมปรับคุณภาพของวิดีโอนะเพื่อการดูที่ชัดกว่าเดิม100 เท่าไงแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าพูดถึงเมอร์มอนท่ามังกรที่ผมชื่นชอบแล้วก็มันจะมีตัวหนึ่งอ่ะที่ผมชอบลงมาจากเมกาเดนริวนะนั่นก็คือลองทายกันดูสิลองให้เวลาสัก 2,000 ปีเลยนะ
2,000 years later.
ฮ่าทายกันไม่ถูกสิใช่ไหมล่ะสาวเอฟเฟกมา กูด้าทุกคนนะหรือว่า Numelgon นั่นเองนะเป็นมอนท่า XYZ เนาะก็ถือว่าใช้ได้ทุกคน เนี่ยดูดิแค่ท่าแรกนะเป็นแบบว่าปนมอนท่ากดนะแต่ว่ามันเป็นแค่ท่ามังกรเนาะ stat คร่าวๆก็จะมี HP 200,000นะโจมตี 71,000นะโจมตีแบบพิเศษ 59,000 speed 2,500แล้วก็การป้องกัน 16,000กับ 118,000นะก็ค่าพลังรวมคือ 84,000ถือว่าเยอะอยู่นะคือผมปั้นได้แค่นี้เนาะ skill ก็จะมี Aqua Wave แค่ชื่อก็กินขาดนะซิงเกิลนะโจมตีประมาณเดียวเนาะ Tentacle Punch นะนี่อ่านถูกแล้วทุกคนน่าประมาณเดียวเหมือนกันนะ Dragon Pulse ได้เป็นแบบทีมนะอันนี้ว่ามันเป็น ulti นั่นเองโอเคเนาะ Sticky Bubble มาชื่อน่ารักจังเลย <laughs> น่ารักมากนะใช่เป็นการแบบว่าติดคีนะว่ามันมีคำว่าคีด้วยนะน่าจะใช่นะ cri damage ได้ไงชัดเจนเลยนะ โอเคเนาะทำการเริ่มเลยกันนะป่ะผมอยากให้สู้กับท่ามังกรนะ ท่ามังกรแบบว่าเลเวลสูงๆหน่อยอ่ะ75เลยงั้นเหรอนะเลเวล75ใช่ไหมได้ก็มันเยอะกว่าเราได้ไงไม่รู้ ห้าเจอกับเวล80นะ up skill ไปเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะเวล80แล้ว แม่ทีนี้เราก็เหนือกว่ามันแล้วนะ <laughs> ยังไงล่ะสุดตอนเลเวลฮะปะโอ้ชี้ตอนระเบิดแล้วเหรอ ระเบิดรอบที่แล้วมั้งน่ะ โอ้นักวิทยาศาสตร์เรานี่สุดยอด มาแล้วจังหวะนี้โอเคมา Aqua Wave ก่อนเลยแล้วกัน เป็นการแบบว่ารวบรวมคลื่นพลังนะไม่ใช่คลื่นพลังไปคลื่นแบบลมหายใจของมังกรเนาะก็พ่นไปเป็นกรดนะ ก็ถือว่าใช้ได้แหละมาปิ๊ปปี้โจมตีมาเลย ปิ๊ปปี้มีตั้ง3ตัวเนี่ยแล้วมันจะโจมตีแรงด้วยนะประเด็นอะ <laughs> โอเคมา Tentacle Punch สุดท้ายคือไป Uppercut นะผมว่า Aqua Wave นี่ไงเป็นการรวบรวมลมปราของมังกรนะถือว่าใช้ได้ ปิ๊ปปี้โจมตีมาแล้ว <coughs> นี่มาคาดิทาเนี่ยมา Aqua Wave นี่ตายหนึ่งตัวแล้วกันนะมาปิ๊ปปี้โจมตีมาเลย ตีมาเลยหุ้ยมันตีแดงเลือดเลยนั่นน่ะโอ้โห Tentacle Punch นี่ไงโอเคมาปิ๊ปปี้ ulti มาแล้วเหรอ ulti โคตรแรงนะผมบอกเลยคือดูเลือดดิ ดูดิเลือดมันจะหายแล้วมันจะไปสู้กับเขาเร็วคาซ่าได้ไหมเนี่ยฮะโอ้โหดูดิดูมันตีผมนี่ Aqua Wave นี่ไง โอ้โหไม่ได้ทุกคนนะผมจะทำการใช้ตีก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมสู้เลยคอซ่าไม่ไหวนะคือมันตีแรงกันเนาะมา Dragon Pulse เลยแล้วกันนะ โอ้ มีความคล้ายคลึงกับเดนริวเลยเนี่ยเดนริวมันก็จะรวบรวมสายฟ้าของมังกรเนาะแต่ว่านี่เป็นการแบบรวบรวมธรรมชาติของมังกรอ่ะมังกรพิโรธแหละฟังกันเถอะไอ้ก้ามเขา รวมไปแล้ว เป็นหน้ามังกรเหมือนกันเลยนะมาคอเวฟไป โอเคมาเลยควาซ่าหน้าน่ะมันมังกรตัวปลอมด้วยไหมโมเดลมังกรที่แท้จริงแบบนี้หน้าน่ะมันก๊อปปี้นะ โอเคมาได้ก็เผาไป นาไปซะเรควาซ่าเนี่ย มังกรพิโรธ แรงใช่ไหมล่ะก็ถือว่าครึ่งหลอดเลยนะมาเรควาซ่าใช้ติมาเนาะ ชื่อท่าอันติของเรควาซ่ามันคืออะไรไม่รู้นะเหมือนว่าเป็น นักก็บอลน่ะบอลเกงกิ7ลูกป่ะ มันมีความคล้ายคลึงกับนักก็บอลน่ะโอ้เกือบตายแล้วน่ะแล้วเลือดมันเท่าเดิมเหรอ โอ้ไม่เข้าเลยอะทุกคน ลมพัดปิวไปแล้วอ่ะปิวไปไหนน่ะ โอ้ไม่ต้องเล่นนะฮะทุกคน เรียบร้อยเละนะฮะ <laughs> เละนะ อีวุยไม่มีอีวุยในเกมนี้น่าเสียดายนะโอเควันนั้นเป็นไงบ้างฮะให้ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมนะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่แอนิเมชันสวยนะแต่ว่าเมกาเดนริวนี่ก็ถือว่า มีความคล้ายคลึงอ่ะถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้นะ โอเคนะงั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฮะสวัสดีครับผม มาปิดฉากของมังกรสิ นี่ล่ะพ้นกดหนึ่งทีนะใครไม่กดก็เป็นกดแบบนี้แหละ
界消えて。
ดราก้อนเผาเลยแล้วกันนะ โอ้ มีความคล้ายคลึงกับเดนริวเลยเนี่ยเดนริวมันก็จะรวบรวมสายฟ้าของมังกรเนาะ